ส่วนคุณผู้ชมนะคะมาหิวยามเช้าค่ะกับช่วง Market Talk โอ้โห ยืนตรงนี้กลิ่นขาหมูตลบอบอวนลอยขึ้นมาเลยนะคะสำหรับขาหมูจากจังหวัดราชบุรี และเป็นหนึ่งในเมนูที่ได้ขึ้นโต๊ะให้ทางนายกรัฐมนตรีชิมเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ในกรณีที่เดินทางไปสัญจรที่จังหวัดราชบุรี และคุณเนเน่ก็ได้ชิมแล้วด้วยวันนั้นด้วย
อร่อยค่ะ
นี่สวัสดีเจ้าของก่อนเลยนะคะสวัสดี
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ดีใจจังได้กินอีกครั้ง
ได้กินอีกครั้งหนึ่งโอ้โหอิจฉาเรานึกว่าเราได้กินคนแรกนะคะ ท่านรองโฆษกกินไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้มากินอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวแนะนำตัวก่อนเลยค่ะ พี่อะไรคะเนี่ย
ผมตั้มณรงค์ทับสวงครับเจ้าของร้านข้าวปั้น
ค่ะเจ้าของสูตรเลย
ครับผม
แล้วก็ลูกชายทายาทนะคะน้องติ
ใช่ ครับผม
สวัสดีน้องติณภพทับ
ครับ
นภพทับซวงนะคะ
ทรวง
สูตรขาหมูสูตรนี้ตอนชิมเป็นยังไงคะ
อร่อยค่ะ
หยุดได้ไหม
<laughs> ค่ะ
น้ำหนักขึ้นไปกี่โลวันนั้น
ต้องเอาภาพตัวเองเวลาออกสื่อมาดูเพื่อย้ำเตือนว่าเพลาๆไว้บ้างนะ
นะคะสูตรเป็นยังไงเนี่ยทำไมถึงคิดสูตรออกมาเป็นขาหมูแบบนี้คะ
ค่ะ
เดิมผมอะเป็นพ่อครัวอยู่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ค่ะ
ทีนี้เคยได้กลิ่นของเขา ก็คือเรามาดัดแปลงให้เข้ากับพื้นเพบ้านนอกราชบุรีบ้านเรา
อืม
ค่ะ
ครับผมก็เลยได้มาเป็นส่วน
เพราะเป็นเมืองที่เลี้ยงติดกับเมืองเลี้ยงหมูอยู่แล้วนะคะราชบุรีวันนั้นลงพื้นที่ก็จะเจอใช่ไหมคะ
หมูเยอะ ใช่เป็น
ใช่ค่ะ
ครับผม
ว่าเขาเลี้ยงหมูเลี้ยงอะไรเยอะก็เลยเอามาทำเป็นขาหมูตุ๋นนานแค่ไหนคะเนี่ยตัวเนี้ย
ใช่ ใช้เวลาตุ๋นประมาณชั่วโมงกว่าๆครับ
ค่ะ
ครับผม
แล้วความสะดวกที่คุณผู้ชมสามารถนำไปกลับบ้านได้เลยนี่คือยังไงคะ
ทอดสำเร็จเรียบร้อยแล้วครับ
มันมี เป็น อันนี้เป็นเป็ดเหรอคะเป็นอะไรเอ่ย
มีเป็ดด้วยครับมีเป็ดแล้วก็มีขาหมูด้วยครับ
อ๋อ อ๋
อืม
เป็นเป็ดร่อนครับ
อ
อ๋อ แต่อันนี้เป็นแบบสุญญากาศ
อ่าใช่ซีลสูญญากาศเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อเอาไปแบบ
เอาไปเข้าหม้ออบลมร้อนหรือเข้าไปทอดใหม่แป๊บเดียวใช้เวลาแป๊บเดียวทานได้เลยครับผม
อ๋อมีการซื้อไปแบบคนซื้อไปเปิดร้านต่อไหมมีไหม
อ๋อ
ก็มีจะมีส่งแบบส่งร้านอาหารด้วยครับ
อืมอ๋อคุณอาจจะไม่รู้ที่คุณอร่อยอยู่นั้นจริงๆแล้ว
อ๋อขายมากี่ เนาะเนาะที่จริง
ความอร่อยมาจากลาดลี
ใช่ใช่ใช่ครับผมก็จะ
ใช่ ส่งไกลเหมือนกันเนาะ
ครับผม
ค่ะ
วันนั้นท่านนายกชิมเป็นไงบ้างท่านนายกบอกว่าไงคะ
ส่งทั่วประเทศ <chuckles>
ก็ต้องพยายามเบรกตัวเองกันทั้งนั้นนะคะเวลากินขาหมูเบรกแตกค่ะ
อ๋อเหรอคะบอกว่า อ๋อขาหมูเผ็ด
<laughs> ค่ะทานแล้วห้ามตัวเองไม่ค่อยอยู่
สกัดดาวรุ่งว่า
ค่ะอร่อย
อ๋อแต่พอท่านนายกไปชิมปุ๊บเนี่ยกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์เลยนะทำให้ร้านเนี่ย
อร่อยจริงๆค่ะ
ขายดีเลยนะคะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
วันนี้ส่งตัวแทนมาชิมอีกท่านหนึ่ง
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับผม
นะคะมาพูดถึงในเรื่องของผักดองสามรสเห็นเขาบอกว่าเป็นสูตรทางร้านที่พิเศษด้วย
ใช่ครับผักดองก็คือเราจะดองแบบโบราณ
อืม
มีรสเปรี้ยวหวานตามสไตล์โบราณนะครับผมแล้วก็จะมีความกรอบของเขา
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
อืม
เก็บไว้ได้นานไหม
เก็บได้เป็นแรมเดือนเลยครับพี่
อ
อ๋อ
ื ม
แช่
แล้วตัวขาหมูอะคะที่เป็นแบบนี้
เหมือนกันครับเก็บได้เป็นเดือนครับแช่ฟิตไว้เราอยาก
อืม
กินแล้วก็มาคลายความเย็นแล้วก็เข้าอุ่น
อ่ะ
ปกติ
อ๋อ
มาดูที่ทายาทรุ่นใหม่ยังเด็กอยู่เลยอายุเท่าไหร่คะเนี่ย
14 ครับ
อ๋อน้อง14เป็นไงคะมาต่อยอดเรื่องของคุณพ่อเนี่ย
ก็รู้สึกดีบางตอนแรกเราก็ไม่ ไม่ค่อยอยากทำเท่าไรแต่พอมาทำแล้วมันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดเอาไว้
อ๋อค่ะ
มันเราทำได้แล้วก็มีรายได้เสริม
ค่ะหนูทำออนไลน์ไหมลูก
ทำออนไลน์ช่วยพ่อ
อ๋อนี่ปรึกษาท่านรองเลยค่ะเรื่องออนไลน์เนี่ย
อ๋อ เก่งจังเลย อ๋อ ค่ะ
นะคะก็คือตอนนี้ก็คือถ้าขายออนไลน์ก็คือสามารถส่งได้กี่วันถึงคะ
ก็ถ้าส่งต่างจังหวัดก็ประมาณ1-2วันถึง
อื
อืม
มยอดถามยอดดีกว่าออนไลน์ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่
ไม่เกิน ออนไลน์ก็เดือนหนึ่งไม่พันบวกครับ
อุ้ย
พันขาบวก
ค่าหมูไปแบบประมาณพัน <laughs> ทัวร์
อย่าพูดอย่างนี้สิอย่าพูดอย่างนี้ความน่ากินมันจะลด
อ๋อ
อาจจะเป็นหลักพันบวกขึ้นนะครับ
<laughs> อ๋อ อ
อ๋อืแล้วยอดหน้าร้านล่ะคะ
ม
หน้าร้านก็วันหนึ่งไม่ต่ำกว่า30-40อยู่แล้ว
อ๋
โอ้โหเก่งจังเลยค่ะ
ครับ
อ
อันนี้มีแล้ว คือ จะเป็นชาวต่างจังหวัดสั่งใช่ไหมคะ
ใช่ต่างจังหวัดแล้วก็ในจังหวัดด้วยครับ
มีไปต่างประเทศบ้างไหมคะ
ยังครับยังครับยังครับ
อ่า รออยู่เผื่อไม่มี
รอ
ได้ยินดี
คนดูรายการอยู่ต่างประเทศสั่ง
เนาะ
ได้
ได้เพราะว่า
เนาะ
ได้
เขาแพ็คอย่างนี้นี่คือ
ใช่
ส่งไปที่ไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อื
อืม
มน่าสนใจมากๆเลยนะคะที่สามารถคิด นวัตกรรมต่อยอดให้สามารถที่จะพัฒนาแล้วก็เพิ่มอาชีพได้คุณผู้ชมหลายๆคนอยากเห็นเราสองคนชิมกันแล้วนะคะ เรามาชิมกันดีกว่านะคะเดี๋ยวให้พี่เขาตักให้เราดีกว่า
อ่ะ
ค่ะ
นี
พี่
่
เอาผมตักให้นะครับ
เดี๋ยวให้คุณเนเน่ก่อนได้เลย เราต้องชิมแบบนี้เลยเหรอคะชิ้นที่เป็นแบบ
นี่ครับ
อืมขอบคุณค่ะ
เอาซ่อมให้
ซ่อมก่อน
ไปเลยค่ะ
อ่า
เลยครับ
ต้องมีน้ำจิ้มไหมคะ
ได้เลยค่ะ
น้ำจิ้มขอเป็นน้ำจิ้มแล้วก็กินคู่กับผักดองครับ
นี่ รองโฆษกของเรามา
อ๋อ อ่ะ
เออ
ชิมเพื่อ
อ่าผักดอง
กินผักดองก็
ผักดองด้วย
ครับผม
อันนี้ดองสูตรโบราณใช่ไหมคะ
ใช่ครับน้ำจิ้มครับกินตัวนั้นก่อนครับเพราะว่า
แล้วก็น้ำจิ้ม
วันนั้นที่กินตัวนี้ไหมคะที่กิน
นั่นสูตรผมเอง
อ่า
เออนะครับ
แล้วสีดำนี้คือทานยังไงนะคะ
สีดำเดี๋ยวมันก็จะจิ้มสีดำอีกทีหนึ่งต่างหากครับเดี๋ยวพี่
อ๋อต่างหากนะ
อ๋อกินทีละชิ้น
กิน
อ่างั้นอันนี้ก่อนเนาะ
วิธีทานต้องจิ้มกับน้ำจิ้มแบบเผ็ดก่อนแบบ
แซ่บๆใช่ไหมอุ้ย
พิธีกรครับ
ค่ะ
กรอบ
มันอาจ
อุ๊ย
จะ
อุ๊ยอุ๊ยกรอบ
ใช
เอาความนุ่มของขาหมูก็ได้ครับ
่
นี่ค่ะ
ทานความนุ่มของขาหมู
ทำไมเอมม่าตัดสำเร็จแล้ว
จิ้มกับน้ำจิ้ม
ของเรา ตักเฉพาะเนื้อก่อน
อ๋ออ่า
นี่ค่ะคุณผู้ชมขาหมูเนื้อเน้นๆนะคะเดี๋ยวความกรอบต้องไปที่คุณเนเน่นะคะขอจิ้มไปนิดนึงละกันค่ะยังไม่ได้ใช้
ลองชิมแล้ว
ฉ่ำมากจริงๆชิมนะคะ นุ่มมากเลยอ่ะ
น้ำจิ้มเป็นไงบ้างครับ
น้ำจิ้มแซ่บมาก
ขอผักดองครับ
น้ำลายออกแล้ว <laughs> แกดู
ชิมเลยค่ะชิมเลยค่ะ
ฮะไปแล้วนะคะอันนี้มีหนังด้วยนะคะกรอบมากตะกี้ตอนตัดนี่คือน้องบอกว่ากรอบนะคะชิมแล้วนะ
ครับผม อืม อืม
อืมกรุบ
อร่อยจริงๆ
ดังไปถึงหลังกล้องเลยอ่ะ อร่อยมากกรอบไม่เกรงใจใครเลยค่ะอืมอร่อย
มาดูกันที่ราคาบ้างดีกว่า
ครับผม
ค่ะ
ขาหนึ่งเนี่ยกี่บาทคะ
ถ้าแบบทอดพร้อมน้ำจิ้มผักดองอยู่ที่ชุดละ250 บาทครับ
ต่อหนึ่งขา
ต่อหนึ่งขาครับ
แต่เราจะไม่มีน้ำซอสที่เป็นแบบไอ้พะโล้ใส่ไปด้วยไม่มี
ไม่มีครับไม่มีครับ
เราเน้นแบบเอาไปอบ
ใช่ใช่ครับผม
วันนี้ คุณผู้ชมที่รับชมรายการอยู่จะได้สิทธิพิเศษอะไรบ้างคะ
ก็คือสั่ง 4ขาขึ้นไปแถม1ขาแน่นอน
นี่
อื
ครับ
หุย
ม
ใช่ครับ
สั่งหนึ่งตัว
<chuckles>
<laughs> สี่ขาแถมอีกหนึ่งขา
แต่ให้1 ขาครับ
คุ้มมากก็คือ 1,000 บาทแถมไปอีก
250 บาท
โอ้ 250 บาทนะคะ
ครับผม
อ่ะบอกช่องทางการติดต่อหน่อยค่ะคุณลูกชาย
ครับ
ก็
น้องข้าวปั้น
ติดต่อได้ที่เบอร์ 0939498092 แล้วก็เฟซบุ๊กข้าวปั้นขาหมูเยอรมัน แล้วก็ add ไลน์ตามเบอร์โทรได้เลย
โอ้โหพร้อมส่ง
อืม ครับ
เร็วไหมคะปกติออเดอร์มา
อ่า ออเดอร์มาไม่เกิน2วันครับต่างจังหวัดก็ไม่เกิน2วัน
ค่ะ
อืม
ครับผม
ดีเก่งจังเลย
ทำไมถึงมีการแบบรักษาไว้ให้ได้ไม่เน่าไม่เสียคะ
เพราะของที่เรา ทำสุกแล้วอะครับพี่การเก็บรักษามันจะง่ายกว่าของดิบครับ
อ๋อค่ะ
ครับผม ครับผม
ใช้เป็นเหมือนวิทยาศาสตร์ของความสุญญากาศเนาะมันก็จะไม่มีพวกเชื้อโรคหรืออะไรเข้าไปผสมใช่ไหมคะแต่อย่างนี้กระบวนการผลิตนี่คือเทคโนโลยีนี่เอามาจากไหนยังไงนะคะ
ใช่ ใช่ใช่ อาใช่ครับผม ใช่ครับ ก็ผมก็ยังทำแบบบ้านๆอยู่แต่ก็โอเคครับทำด้วยคุณภาพ
ค่ะ
อืมสุดยอด
ครับผม
มีการใช้วัตถุดิบต่างๆเนี่ยมาจากชุมชนท้องถิ่นไหมคะเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับผม ใช่ครับครับครับผม
แล้วก็ตอนนี้ของเขาเข้าอยู่ใน Bitkub ด้วย Bitkub Bizshop ด้วยเล่าให้
ครับผม ใช่ครับ
อืม
ฟังถึงการเข้ามาร่วมงานกับ Bitkub หน่อยค่ะ
ก็ตั้งแต่ มาได้เข้ามาใน Bitkub ก็รู้สึกว่ายอดขายและอะไรหลายๆอย่างดีขึ้นมากเลยครับ
นี่ต้องบอกทางท่านรองโฆษกนะคะ Bitkub เป็นองค์กรหนึ่งนะคะที่เป็นชาวบ้านรวมตัวกันขึ้น
ครับผม
อืม
มาเพื่อจะส่งเสริมให้ผู้ประกอบการ SME เนี่ยอยู่ได้อยู่รอดแล้วก็ช่วยการผลักดันยอดจะออกงานต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
อืมดีเลย
นี่ดีมากๆ
อืม
ค่ะ
เลยค่ะ
บิสขับทำว่าดีแล้วแต่จะดียิ่งกว่าถ้าทุกคนช่วยกันอุดหนุนด้วยนะ
ใช่
ใช่ครับ
อ่า
ใช
ยินดีครับยิ่นดีครับ
ช่อง 5เราดียิ่งกว่านะคะของเราเปิดโอกาสใ
ครับ
<laughs> เยี่ยมเลยค่ะ
ห้ทางผู้ประกอบการเนี่ยนะคะสามารถมาสร้าง branding มาสร้างยอดขายได้ที่นี่นะคะก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือประชาชนในยุคของเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยนะคะจะทำให้ผู้ประกอบการอยู่ได้เศรษฐกิจก็อยู่ได้
ค่ะ
GDP แล้วก็พุ่งสูงขึ้นด้วย
ค่ะ
ใช่ครับ
นะคะอ่ะเขาบอกว่าเวลายังเหลือเยอะให้ชิมอย่างอื่นต่อโอ้โห
อืม
เขาบอกให้เรากินขาหมูนี่ให้หมดก่อนที่
ไม่เขาบอกเขามีเป็ด
<chuckles> ใช่
จะกลับได้
ด้วย
ๆเป็ดครับผมก็จะ
มาพูดถึงในเรื่องส่วนผสมกันดีกว่าส่วนผสมในขาหมูทำยังไงมันถึงเมื่อกี้ทานแล้วมันนุ่มมันเหมือนละลายในปากเลยเนาะมันไม่
ครับผม
มันกรอบนอกนุ่มใน
เหนียว
ใช่ใช่
แล้วคือไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลยคือมันอร่อยมาก
ทำยังไง
ก็คือขาหมูเราจะใช้เป็นขาหมูสดนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
สดแล้วก็คือเขาเผามาสดแล้วก็เราก็ต้องมาขัดล้างทำความสะอาดให้ดีอะครับก่อนที่จะนำไปต้ม
อื ม
มีพนักงานกี่คนคะที่นั่ง
อ่า
ขัดขาหมูเนี่ยค่ะ
อ๋อ มีอยู่2คนครับ
อืม
ก็คือต้องช่วยกันอะผมบางทีเรามีหน้าที่คอยส่งให้ลูกค้าในจังหวัดด้วยและต่าง
อ
อ๋อยังไม่
จังหวัดด้วย
ืม
ได้ขยาย
ยังไม่ขยายตอนนี้ก็กำลังจะทำโครงสร้างทำโรงผลิตให้เป็นกิจจลักษณะนะครับ
โอ้ โอ้ดีจังเลยกำลังขยายตัว
ครับแล้วก็จะเปิดร้านอาหารเล็ก ร้านเกี่ยวกับขาหมูล้วนๆเนี่ยครับ
อุ๊ยจะตั้งอยู่ที่ไหนคะ
โอ้โห
หนอง
ถามล่วงหน้า
<laughs>
ตำบลหนองโพครับ
ค่ะ
อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับ
ค่ะมีอะไรอยากให้รัฐบาลหรืออะไรคอยผลักดันช่วยเหลือเราไหมคะวันนี้เรามีรัฐบาลยืนอยู่ข้างๆเราคนหนึ่งค่ะ
อยากมากเลยครับ
ค่ะ
<laughs> อยาก
กดดันเลยทีนี้
นะ <laughs>
อยากมากเลยครับอยากให้ราคา ของสินค้าแต่ละอย่างอ่ะก็คือผู้ผลิตอ่ะจะเหนื่อยเรื่องต้นทุน
สินค้า อืม
ค่ะ
ต้นทุนจะสูงสักหน่อยหนึ่งอยากให้ลดต้นทุนในการผลิตสักหน่อยครับ
อ๋อเนี่ย
อันนี้หมายถึง
วัตถุดิบอะไร
ผู้ประกอบการเจอ
ตัวราคาหมู
ใช
นี้ใช่ไหมคะ
่ครับครับผม
อ๋ออะ มาที่เป็ดกันบ้างดีกว่าเราก็ลืมเป็ดไปเลยนะคะมัวแต่หมูอยู่อะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
เป็ดจะเป็นแบบนี้นะคะนี่มันก็หนักเหมือนกันนะตัวหนึ่งนี่จะกี่โลคะตัวนี้
<laughs> การ นี้แบบ ใช่ครับ ประมาณก่อนต้มประมาณ1 กิโลครับ
อ๋อเป็นเป็ด
แล้วนี้คือเหมือนกันไปถึงนี่เอาเข้า
เหมือนกันครับ ได้เลยครับ
ตู้เข้าอะไรได้เลยใช่ไหมคะ
ก็นี่ก็จะส่งร้านอาหารอยู่เหมือนกันครับ
อ๋ออันนี้เป็นเป็ดพะโล้หรือเป็นเป็ดแบบ
อืม
เขาเรียกเป็ดร่อนครับ
ยังไงคะ เอ๊ะมันต่างกับเป็ดพะโล้ยังไงเอ่ย
เป็ดก็คือเป็ด
คืออันนี้ปะคะ
ร่อนใช่ครับมันใช้ทอดครับ
ไม่ อ๋
อ๋อเป็นแห้งๆ
อ่า
อ
กรอบ
ใช่แต่ตอนนี้เขาหาตั้ง
กรอบนอกนุ่มใน
ของ
เป็ดร่อนไม่เหมือนเมลอนนะคะไม่ได้เมลอนนะ
ไม่ใช่ครับเป็ดร่อนครับเป็ดร่อนครับ
<laughs> ไม่เหมือน
หรือว่าต้อง
ก็
เมลอน
มีเพลงเป็นซอฟต์พาวเวอร์
ต้องมีเพลงมีเพลง
เพลงเป็ดล่อน
เดิมผมต้มขาหมูอยู่แล้วไง
ค่ะ
ก็คือน้ำขาหมูอะ
อ
เราต้มน้ำแรืกทิ้งไปแล้วน้ำมันยังเหลือมันยัง
ม
ค่ะ
ใช้ได้อยู่ผมก็เลยคิดดัดแปลงให้ลูกช่วย ลองเอาเป็ดมาต้มดู
อ๋อ
ต้มในน้ำขาหมูเลยมันก็ได้มี
อ่าใช่
ใช่
ความนัวเข้าไปในตัวนั้น
ใช่ครับแล้วเนี่ยก็ออกมา
อื ม
อ๋อ
เป็นเป็ดร่อนเนี่ยครับ
อ๋อมันเลยเป็นของคู่กันมา
ใช่ใช่ครับผม
อ๋อ ต้องให้ท่านรองเนี่ยนี่ลองชิมแล้วล่ะค่ะนิดนึง
มัน เอามันก็
เป็ด
อ่
จะได้
นี้ตะกี้พี่เขาบอกว่ามันไม่ได้หั่นไว้ล่วงหน้า
า
เออมันไม่ได้หั่นไปตรงนั้นเดี๋ยว
อ๋ออาจจะยากนิดนึงอ่ะมันจะดูเป็นการฆาตกรรมเป็ดไปแบบ
ใช่ใช่
โอ
<laughs>
เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวก็ออกรายการ
้ใช่
เออ
เดี๋ยวทำ
เป็ดร่อนเราเคย
แต่ดูดีค่ะ
ครับ
กินแต่เป็ดเหมือนในร้านสุกี้ชื่อดังอย่างนั้นมันไม่ใช่ใช่ไหมอันนั้นจะเป็ดพะโล้
ครับไม่ใช่ครับใช่นี่จะเป็นเป็ดทอด
อ๋อ อ๋อทอดคือร่อน
ครับ ใช้ทอดครับทอดเหมือนขาหมู
ปกติเขาไหว้เจ้าไหว้อะไรอย่างนี้ไหมคะตัวเนี้ย
เป็ดตัวเนี้ยส่วนใหญ่จะอยู่แถวร้านอาหารแถวภัตตาคารมากกว่า
ข้าวหน้าเป็ดอย่างนั้นเหรอคะ
ไม่ใช่ครับเป็นเป็ดทอดเป็ดร่อนนี่แหละครับ
อ๋อ
ตามโต๊ะจีนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่
อ๋อค่ะ
อืม
ผมก็เลยมานี่แหละมาลอง
ข้างในนี่มีไส้ไหมคะมีแบบ
ไม่มีครับเป็นเป็ดทอดสไตล์ขาหมูเหมือนกัน
อื มนะต้องมาลองชิม
อืมก็คือแยกออกจากกระดูกพร้อมทานได้เลย
ใช่ครับผม
ต้องมาลองชิมดูนะคะ
อืม โอเค
ครับผม
อันนี้ท่านนายกชิมหรือยัง
นายกวันนั้นไม่ได้ชิมครับท่านนายกเดี๋ยวให้ท่านลองชิมครับ
อุ๊ยแต่วันนี้ท่านรองโฆษกได้ชิม
เดี๋ยวกล้องปิดเราเจอกันแน่ค่ะ <laughs> ค่ะ
<laughs> มี <laughs> เนาะ
ครับ
นี่เลยนะคะฝากไปถึงแบบเนี่ยทางรัฐบาลว่าบางทีต้นทุนราคาสินค้าค่อนข้างสูงขึ้นผู้ประกอบ
ใช่
ค่ะ
การก็รู้สึกว่าเหมือนแบกเหมือนกันถ้าเราสามารถที่จะลดเพดานตรงนี้มาได้ทำให้อยู่ได้ก็น่าจะเป็นการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์อย่างบูรณาการมากยิ่งขึ้นนี่ต้องฝากมายัง
ใช่ อืม นะคะ
ครับผมฝากด้วยครับ
ท่านรองโฆษก นี่เลยนะคะพูดถึงอันไหนขายดีกว่ากันสองอย่าง
ค่ะ
ก็จะพอกันนะครับ
ค่ะ
อืม
วันละกี่ตัวเป็ดอ่ะ
เป็ดก็ บวกลบเดือนหนึ่งก็เนี่ยนะครับอยู่ประมาณ เป็นพันนะครับ
อย่างนี้ต้องเหมาฟาร์มเป็ดทั้งราชบุรีไหมคะเนี่ย
ฟาร์มเป็ดต้องได้ที่นครปฐม
เอ้าทำไม
นครปฐมมันจะเป็นแหล่งผลิตเป็ดเยอะอยู่
อ๋อที่มีคุณภาพ
โอ้งั้นถ้า
ครับ
กว่า
อุดหนุนเจ้านี้นี่นอกจากสร้างรายได้ให้ราชบุรีแล้วไปสร้างรายได้ให้นครปฐมด้วย
เพื่อนบ้านได้
ใช่ครับใช่ครับผม
นะคะ
ด้วย
ครับผม
คนไทยเราต้องช่วยกันนะคะทุกคนไอ้ตะกี้นี้โปรโม่ชั่นที่ว่าอะไรนะซื้อ4แถม1 ใช่ไหม
ใช่ใช อันนั้น
ใช่ครับผม
อันนี้คละรวมเป็ดกับหมูหรือว่าต้องซื้อเป็ด4แถม 1 ซื้อหมู
ได้หมดครับได้ทั้งเป็ดได้ทั้งขาหมูเลยครับวันนี้เฉพาะ
อ๋อจะเป็ดสองหมูสองก็ได
เป็ด 2 หมู2แถมหมู1อันได้
วัน้นี้ ได้ได้ครับ
โอ้โห
คละได้
ได้ครับได้
โอ้โห
นะคละ
ครับครับ
โอ้โ
ได้นะคะ
ได้ครับได้ครับผม
ห
ค่ะ
โอ้โหโปรโมชั่นนี้นี่เพราะว่าคนสวยมายืนข้างๆหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
นะ
นะ
ใครใกล้มีงานเลี้ยงงานฉลองงาน
อ่าใช่
เนาะ
สามารถ
ใช่
ใช่
ได้เลย
เ
สั่งได้
นะคะ
ดี๋ยวเรารอทางรัฐสภาหรือว่าทางทำเนียบสั่งไปเนาะโอ
รับ
นี่กด้ดันอีกแล้ว <laughs>
รับจัดงานทั่วประเทศครับเพราะธรรมดาก็ออกงานทั่วประเทศเลย
อ๋อออกงานด้วย
อ๋อเอางานที่
ครับผม
อืม
กำลังจะไปก่อนหน้านี้อาจจะไปพวกงาน
ผมจะโคกับโต๊ะจีนด้วย
ค่ะ
เวลามีออเดอร์เป็ดขาหมูอย่างเงี้ยเราก็จะไปร่วมกับเขา
อื ม
ค่ะ
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นงาน
อ๋อ
ตามห้างต่างๆ
ออก ใช่
ออกบูธก็ได้อ่าโอเค
ได้ครับผมงานพิธีต่างๆงานอะไรเงี้ยผมก็จะมา
อ๋อที่ไปออกงานแบบลักษณะแบบเหมือนงาน SME งานอะไรไปออกบ้างไหมคะมีกัน
ก็มีบ้างแต่ไม่ค่อยอะครับเพราะว่าเราจะออเดอร์ของเรามันจะไอ้นั่นอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อคือคนน้อยไง
เขามีอยู่ 2คนนี้บวกอีก
คนผมนะ
ใช่
2คนที่บ้าน
ใช่ครับ
ใช่ใช่โอ้โหนี่ก็คนเก่งมากเลย
ค่ะ SSME
SME จริงๆนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ก็อุดหนุนกันได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากโอ้โหริมรสความอร่อยของความ หนังกรอบเนื้อนุ่มน้ำจิ้มเด็ดนะคะ
อืม
นี่เลยค่ะเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างของหน้าจอหรือว่าจะขับรถไปทานที่ราชบุรีอันนี้ก็ไม่ติดนะคะ
ครับผมยินดีครับ
ได้เลยอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนหนองอะไรนะคะพี่บอก
หนองโพครับ
หนองโพเดินทางยังไง
ร้านน่าจะขึ้นเมื่อไหร่นะคะ
ร้าน ร้านน่าจะขึ้นประมาณปลายฝนต้นหนาวเนี่ยครับ
อืม
นี่
น่า
เอาพอดี
หนองโพ
จะขึ้น
ฤดูท่องเที่ยว
ใช่ครับ
ราชบุรีที่เที่ยวก็เยอะนะคะ
เยอะมากครับเยอะมาก
อ่า
ไปเที่ยวแล้วก็ไปแวะซื้อเป็ดกลับบ้านกันนะคะ
ครับ
ใช
ช่วยเหลือ่ไทยเที่ยวไทยกินช็อปกินใช้ในไทยก็เศรษฐกิจก็หมุนเวียนก็ถือว่าวันนี้ก็โอ้โหได้กินของอร่อยแบบนี้เนี่ยอยากให้คุณผู้ชมได้ลองลิ้มลองชิมนะคะสั่งได้เลยค่ะเบอร์โทรอยู่ด้านล่างของหน้าจอเลยค่ะ
ครับ ช่วยกันครับ
0939498092 นะคะถ้าสั่งช้านี่ขาหมูหมดไม่รู้นะคะวันนี้เดี๋ยวแถมให้ถึงถ้าใครโทรมาบอกว่ามาทางรายการเนี่ย
ใช่ครับ
แถมให้ตลอดเลย
ได้ครับ
โอ้โหจัดใหญ่จัดเต็มจริงๆนะคะสำหรับทางด้านน้องพ่อคุณพ่อน้องข้าวปั้นปกติเขาขายที่ร้านนี่เขาแถมอย่างนี้ไหม
<laughs> ครับผม
ก็ทำแบบนี้แหละครับ <chuckles>
อ๋อลูกค้าเลยติดใช่ไหมโอ้โหขอให้ขายดีเนาะยอดขายขอให้ปังเป็นร้อยร้อยล้านนะคะโอ้
ครับผม ครับผม สาธุ
ซื้อแล้ว
โห
ครับ
อย่าลืมผักดองด้วยนะมันต้อง
ครับ
ผักดอง
คู่กันแต่กี้ต้องกินคู่
คือ
เขาแถม
กันจริงๆ
พิเศษได้ไหม
อ๋อนี่แถมอันนี้แถมเหรออ๋อ
มีแถมด้วยครับมีแถมในนั้นครับ
ใจดีจังเลย
แต่ถ้าธรรมดาลูกค้าก็จะสั่งแยกผมก็จะขายน้ำจิ้มโล150ผักดองก็โลละ 150
อ๋อแต่ถ้า เราสั่งขาหมู4
อืม
อันก็คือแถมไปเลย
แถมอยู่แล้วครับ
อ๋อ
โอ
มันต้องไปนั่ง้ตำน้ำจิ้มเองก็ไม่อร่อยนะต้องกิน
ใช่
เออ
สูตรของเขา
มาถึงเปิดเข้าตู้รอทานอย่างเดียว
นะคะอย่าลืมสั่งมากันได้เลยนะคะ
ครับผม
093-949-8092 นะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณณรงค์ทับสวงและก็น้องข้าวปั้นน้องติณณภพทับสวงรวมถึงท่านรองโฆษกของเรานะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่
ครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้มาช่วยโปรโมทสินค้าให้กับทางแบรนด์ของข้าวขาหมูจากจังหวัดราชบุรีคุณผู้ชมคะอย่าลืมนะคะกลับมาติดตามรายการ Talk Together สนทนาทุกปัญหาของบ้านเมืองของเราได้ใหม่นะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สลับสับเปลี่ยนนะคะระหว่างเอ็มม่ากับพี่อั๋นนะคะมาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์นโยบายที่เป็นประโยชน์ของประชาชนในช่วงเวลาหลังเคารพธงชาติแบบนี้วันนี้เราทั้ง4คนลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ